เพื่อนๆเคยเป็นอาการประมาณอย่างนี้ไหมครับก็คือมือขวาเนี่ย เวลาเราตี hi-hat ใช่ไหมครับมันจะไปพร้อมกับเท้าขวาตลอดเลย ซึ่งความเป็นจริงมันต้องเป็นยังไงครับ ต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับแต่ว่า แก้ไขก็ไม่ได้สักทีก็ยัง นะครับหัดใหม่ๆเนี่ยผมก็เป็นนะครับไม่ใช่เฉพาะเพื่อนๆนะครับหัดใหม่ๆเนี่ยผมก็เป็นแบบอาการประมาณอย่างนี้เหมือนกันนะครับผม จริงๆมันมีวิธีแก้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือคนเราก็จะอารมณ์เหมือนมือขวากับเท้าขวามือซ้ายกับเท้าซ้ายอะไรเงี้ยไปด้วยกันนะครับผมวิธีการแก้ง่ายๆมากนะครับผมการซ้อมที่ดีคือซ้อมจากช้าๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองซ้อมแบบจากช้าๆซะก่อนลองซ้อมแบบนี้นะครับผมแบบฝึกหัด ที่อาการที่เป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเวลาเราจะเล่น กระเดื่องเนี่ย bass drum เนี่ยเป็นคาเบต2ชั้นนะครับมันเลยจะทำให้เราเล่นไม่ทันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองใช้วิธีการนี้ก็คือตีแบบช้าๆก่อนตี hat ช้าๆ อย่างนี้ไปเลย ตึก โป๊ตึกตึกแค่นี้ก่อนนะ ตึก โป๊ตึก เหยียบเนี่ยอารมณ์ที่ตอนเหยียบเนี่ยให้มือยกขึ้นตึกแล้วก็มาลงพร้อมกันในครั้งต่อไปตึก ตึก โป๊ซ้อมแบบนี้ช้าๆเลยนะครับ ตึก โป๊ ตึกตึก ตึกโป๊ซ้อมแบบนี้ช้าๆไปเรื่อยๆลองซ้อมแบบต่อเนื่อง ตึก โป๊ตึกตึกโป๊ ตึก โป๊ ตึกตึกโป๊ ตึก โป๊ ตึกตึก ซ้อมช้าๆไปเรื่อยนะตึก โป๊ตึกตึกตึกโป๊ ตึก โป๊ ตึกตึกโป๊แบบนี้เลยนะครับช้าๆเลยช้าๆอารมณ์ประมาณอย่างนี้เลยแล้วค่อยเร่งความเร็วขึ้นเป็นอย่างนี้ ตึก โป๊ ตึกตึกโป๊ ตึก โป๊ ตึกตึกโป๊แล้วก็เร็วขึ้นตึก โป๊ ตึกโป๊ตึกโป๊ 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 ตึกโป๊ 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 ประมาณนี้มันจะเริ่มคล่องขึ้นคือมันจะ เขาเรียกว่า ค่อยๆให้ร่างกายได้เรียนรู้ว่า เราจะทำแบบนี้เราจะฝึกแบบนี้นะเราจะปฏิบัติแบบนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมคือช้าๆมากๆแล้วก็ ค่อยๆปรับให้มันคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมมันจะแก้วิธีอาการที่เป็นตึกๆอย่างเงี้ยได้เพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนนะอย่าใจร้อนค่อยๆปรับค่อยๆฝึกช้าๆไปก่อนแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็แก้อาการนี้ให้เพื่อนๆได้แล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ